มองหาวิธีลดน้ำหนักสารพัด ทำตามแล้วได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ถ้าเช่นนั้นแล้ว ลองหันมาทำตาม 5 วิธีเหล่านี้ดู อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้คุณได้ลดน้ำหนัก ได้เร็วขึ้น มีอะไรบ้างไปฟังกัน ข้อ 1 ห้ามอดอาหารมื้อหลักเด็ดขาด หลายๆคนเข้าใจผิดว่า การอดอาหารคือวิธีการลดน้ำหนักที่ดีที่สุด เพราะเมื่อร่างกายไม่ได้รับอาหารก็จะทำให้น้ำหนักตัวลดลง แต่ความจริงแล้วกลับไม่เป็นอย่างนั้น ยิ่งทำให้เราอ้วนขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะร่างกายจะหิวบ่อยขึ้น ทำให้คุณทานเยอะในมื้อถัดไปอีกด้วย ดังนั้นการทานอาหารควรทานอาหารให้ครบทั้ง 3 มื้อ โดยเน้นทานอาหารแคลอรี่ต่ำที่มีประโยชน์ วิธีนี้จะช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการอดอาหารอย่างแน่นอน ข้อ 2 เมื่อหลายคนตัดสินใจที่จะลดอาหาร มักคิดว่ามื้อเย็นคือสิ่งที่ควรออกห่าง แต่ความจริงแล้ว คุณยังสามารถทานอาหารมื้อเย็นได้อย่างปกติ เพียงแต่ต้องเลือกทานอาหารที่มีโปรตีนสูง ขณะเดียวกัน ก็ควรลดปริมาณการทานไขมัน แป้ง และอาหารหวาน ควบคุมปริมาณมื้อเย็นให้พออิ่มท้อง เพียงเท่านี้ก็จะมีความสุขกับการทานอาหารมื้อเย็นได้อย่างปกติโดยที่ไม่ต้องอดอาหารอีกต่อไป ข้อ 3 มื้อดึกต้องวางแผน หลายคนที่อยากลดน้ำหนักมักเกิดปัญหาในการงดมื้อดึก แต่คุณสามารถเริ่มทำได้ง่ายๆด้วยการวางแผนในการทานมื้อเช้า กลางวันและเย็นอย่างเหมาะสม ซึ่งจะทำให้คุณไม่รู้สึกหิวหรือหิวดึกน้อยลง เป็นเคล็ดลับดีๆที่ทำให้ร่างกายได้รับปริมาณแคลอรี่ในแต่ละวันน้อยลงตามไปด้วย ข้อ 4 แปรงฟันหลังทานข้าว การแปรงฟันจะช่วยปรับพฤติกรรมให้คุณรู้ว่า ตอนนี้คุณทานอาหารไปแล้วเรียบร้อย และจะไม่ทานจุกจิกต่อ ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายและใช้ได้ผล แต่ต้องทำให้เป็นนิสัย โดยเฉพาะมื้ออาหารมื้อเย็น หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วควรรีบแปรงฟันทันที 5. ดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย เพราะน้ำมีส่วนช่วยทำให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น และช่วยให้คุณไม่รู้สึกหิวบ่อย คุณจึงควรดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 แก้ว ในแต่ละวันหรือ 2 ลิตร แนะนำว่าต้องเป็นน้ำสะอาดเท่านั้น เพราะถ้าหากว่าเป็นน้ำหวานหรือเครื่องดื่มที่ผสมน้ำหวานหรือน้ำตาลต่างๆ ก็ยิ่งทำให้คุณอ้วนมากกว่าเดิมนั่นเอง นอกจากวิธีทั้ง 5 ที่จะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้แล้ว ทุกคนก็ควรออกกำลังกายเป็นประจำควบคู่กับการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอด้วย มั่นใจได้เลยว่าน้ำหนักของคุณจะค่อยๆลดลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่กลับมาอ้วนอีก ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย และยังทำให้สุขภาพดีขึ้นได้อีกด้วย และเป็นยังไงกันบ้างครับ ใครทำข้อไหนได้ไม่ได้อย่างไร คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ เจอกันคลิปหน้าครับ